โอเคครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวใหม่เล่นให้ดูเลยนะว่าในเกมมันจะเป็นยังไงพร้อมกับ skin ใหม่ที่กำลังจะมาใน patch หน้า ก็มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ อย่างแรกเรามาดู skin กันก่อนเลยนะว่ามี skin อะไรบ้าง อันนี้คือ banner เฮีย banner ก็เท่แล้วเป็นรูปลิง เรามาดูกันว่า skin เนี่ยจะมีอะไรบ้าง เอาเฮียกูซื้อไปแล้ว นี่คอลเลคชันอย่างแรกเนาะ ดูเป็น Vandal แล้วกัน จะมีทั้งหมด4สี สีดำทอง ดำส้ม ม่วงดำ ม่วงฟ้า แล้วก็สีแบบ midnight โอ้โหเฮีย โอ้โห ไอ้เชี่ยลิงลอยได้ โงกุล เชี่ยวันนี้เชี่ยมันเท่จังวะ เชี่ยมันโงกุลเลยอะสัตว์ เมฆสีทอง ฮัลโหล มี Vandal ไหนมีอะไรมี Op อีก นี่ก็จะเป็น Op อย่างนี้ ไปดูดิ โคตรดังอ่ะ ไอ้เหี้ยเมฆสีทองจริงด้วย ถ้ากูทำสีอื่นนี่แบบว่า มันจะเปลี่ยนสีตัวละครปะวะในดูโกดิ สีเบจสีส้ม สีม่วง สีไหนอ่ะกูไหนลองดูสีส้มนี่กูอยากเห็นวะ เฮ้ยมันเปลี่ยนสีด้วยว่ะเชี่ย เทศาสตร์ เฮ้ยเท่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 แล้วก็มีอะไรอีกมี Elite นี่ก็จะเป็น Elite Elite กูไม่ inspect แล้วกันแล้วสุดท้ายก็คือมีด ใช่มีดกูว่าเท่หน่อย อยากเห็นสีม่วงวะ What the fuck เท่ มันบังจอจริงๆเฮียไม่ได้สัตว์อินเค ไอ้เฮียชนเผ่าไอ้เฮีย ไปดูสีส้มดิ โอ้ ดุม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 ไอ้กูอยากรู้ว่ามันแทงไกลขึ้นมาวะเฮียเป็นกระบองเนี่ย เชีย เท่มากโอเคโอเคโอเคต่อไปไปดูตัวใหม่กันครับว่าตัวใหม่เนี่ย จะเท่ขนาดไหนเท่า skin หรือเปล่า โอเคโอเคมาดูกันว่าได้ของอะไรบ้างจาก agent ใหม่เนาะ อันแรกเป็นสติกเกอร์อุ้ยน่ารัก นี่น่ารัก banner เฮ้ย banner มันเท่นะเว้ย Title turned in เฮ้ยเท่ว่ะ ชื่อมันของจริงเลย แล้วก็ได้ Kingdom Credit อันนี้ buddy ไม่หูฟังเหรอ เชี่ย AirPods Pro สติกเกอร์ ไอ้สเปรย์แล้วก็ Title Fixer อันนี้ก็เป็น banner อันนี้เฉยๆอะแล้วก็ skin เป็น Sheriff เนาะ ไม่มีไอฟงเอฟเฟกต์ไม่มีอะไรเลยแต่ก็เท่มันโยรู้เลยอะไอ้เหี้ยแต่แค่โยรู้ที่เรื่องแสงอะไอ้เหี้ย แต่น่าสวยสุดในของฟรีแล้ว โอเคไปดูกันว่าตัวใหม่ทำอะไรได้บ้างกันเนาะ
ไอ้เหี้ยกูไปลองกับบอทไอ้เหี้ยแม่งโคตรเกรียนอะบอทแม่งไม่กล้ากูเว้ย
อ๋อเออว่ะเอ้ยเออได้
กระจอกจัด
โอเคโอเคไหนมาดู แอนิเมชันตัวใหม่หน่อยว่าเป็นยังไง เชี่ยแค่รูปโปรตัวนี้ก็เท่แล้ว เชี่ย โอ้แต่ทำไมมันต้องใช้คลาสสิกวะ โหเป็น Sheriff คงเท่ไปแล้ว ไอ้ยังใช้คลาสสิก
Enough training. It's time.
โอเคเท่อยู่เท่อยู่เท่อยู่ เฮ้ยแต่ตัวละครมันเท่จังวะ โคตรโอป้า อ๋อเดี๋ยวมันเท่เกิน Chamber เฮีย
กูจะกดเพื่อ อะไรล่ะไอ้เหี้ยทั้งนั้นอะ
Let's win this.
ไม่ก็คือถ้ามึงมั่นใจไง
อ๋อ
เฮียเท่สัตว์โอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงอุ้ยถือแค่ถือกระบอกยังเท่อะพี่ดูนะ
เหี้ยมันถือมือเดียวเหรอวะทำไม
เออไอ้เฮียโคตรเท่
กูถือจริงกูดูเกะกะจังวะ
เอ้ยขอลองฟาดหน่อยดิ
เฮ้ยกูลองอ้าเว้ยมึงลองดูดิ
อืม อืม อุ้ย
Hey, I got the last one.
โทษทีโทษ ที กลับมา
แล้วกูเกิดไงเนี่ย
เออ อุ้ยเท่ว่ะ
ผิวจัด มึงดูโคตรผิวอะ
<laughs> มันถือกระบอกไอ้เหี้ยเป็นข่าวอ่ะมันเหมือนชนเผ่าเลยอ่ะพี่ดูดิ
ไม่กูว่าถ้าถือมันเกะกะไปหน่อยวะมันแบบมันครึ่งจอเลยนะเว้ยมึงดูดิ
เออแต่มันครึ่งจอเลยนะเว้ย
มันเกินได้เกินครึ่งได้เฮียเผื่อ
เออมันไม่ไหนควง เชี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้ยืนนี่ยืนนิ่งๆนี่ เหมือนลูกเสือเลยอ่ะไอ้เหี้ย ไม้พองอ่ะไม้พอง
ไม่พอ เฮียไม่พอ
สวัสดีครับไอ้เหี้ย ใช่เลย แต่ไม้พองกูมีสีไอ้เหี้ย เฮ้ยเท่ว่ะแล้วมันควงไม่หยุดเลยนะเว้ย โอเคไหนต่อไปอะไร Vandal เฮ้ย เอาพี่ไม่ได้อัพหรอ
ไม่นี่ไม่ต้องมาสะพาน
อ๋อ โหมันไม่เสียงเลยอะตอนไอ้นี่ออกมา ใช่ไหมโคตรจีนอะขอยิงหน่อยขอยิงหน่อย แดม ถ้ามันไม่มี finisher วะ
ว่ากูเกิดใหม่อะเดี๋ยวกูปิดเลย
เอาเปิดปิดให้หน่อยนะ ปิดนะโอเค
ยิงดิ
โหไอ้รีบกลับมาเกินยังไม่จบเลยเอาไหม
เอา กูอยากดูบ้างไอ้เหี้ย
อันนี้ก็เดี๋ยวยิงจันไง
ไป
เฮียไอ้ลิง
เฮ้ยกูกลับไปแล้วไง
เท่ว่ะอันไหนยิงก่อนไหนยิงก่อนนะเปิด auto respawn เนี่ย
กูเกิดแล้วเอ้ยแป๊บนึงเอาไปแล้วไปแล้วกดเลย
เสียงมันได้อยู่นะเว้ย
เฟียวอยู่เฟียวอยู่
ไอ้เหี้ย แล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีก ไอ้นี่กูอยากฟังอันนี้ว่ะ สิ่งมันที่ขุดดินเลยที่เจาะดินอะเจาะพื้นอะ มันเหมือนจริงอะไอ้เหี้ย เหมือนแบบข้างบ้านเขาก่อสร้างอยู่อะไอ้เหี้ย มันโคตรเหมือนก่อสร้างไอ้เหี้ยพี่ลองใช้ดิ
ล้อเปียจัด
เฮ้ยไหน
เสียงแม่งหนักแน่นจัดอะ
เหี้ย มันตึงว่ะ
แวนด้าไปไหนหมดวะเอาเดี๋ยวละ
มา อย่างแรก skill C ฮะ
ได้ skill C
ทำอะไรได้วะ
Making cover.
เฮีย แล้วโดนแล้วมันรู้สึกอะไรปะ วอ
มันผ่านตัวใช่เวลาโดนอาจจะต้องไปเอาใหม่ดิ
Stopping fire.
อ๋อมันยิงทะลุไม่ได้ฮะ
เออใช่มันผ่านตัว
โอเค แล้วนี่คือ เฮ้ยอยากรอนี้อยากรอนี้ อันนี้คืออะไรวะเดี๋ยวไม่ใช่อันนี้คืออะไร skill คืออะไรวะพี่
Destabilizing.
มันจะคูณสองไว้ได้ไหมคูณสอง
อ๋อ ไอ้มันไอคิวจอยฮะ
เออ
Ah.
เฮ้ยแล้วมันกำแพงผ่านกำแพงนะ
Breaking them.
ได้ผ่านแผงได้
เชี่ยเอาเมนบลายสัตว์
Destabilizing.
เออใช่มันใช้
เฮ้ยแต่มันหลบง่ายนะปามาดิปามาดิ
step เดียวกับโอเมนไป
อุ้ยเฮ้ยแป๊บนึงยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆนะปายืนนิ่งๆนะปา แล้วก็วิ่งวิ่งระบาดดิวิ่งมาข้างหน้าระบาด
เหมือนเดิม
ลุกขึ้น ไม่ปะใช่ปะเหมือนเดิมปะ
เดิม
Breaking them.
เหมือนเดิม
Destabilizing.
เฮ้ยแต่มันเร็วมากเลยนะเว้ย
Destabilizing.
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเท่อะ
Breaking them.
เออ
Breaking them.
เหมือนเราอยู่ในยุค 2800อะ
Destabilizing. Breaking them. Breaking them.
skill ต่อมาเป็น skill อะไรวะ
Destabilizing.
อันนี้คืออะไรวะ
Show me a target.
อ๋อไอเอ็มแลบ
คืออะไรวะเอ็มแบบ
นี่
อยากขอลองบ้างดิ
พี่ผมยิงดิยิงหัวดินัดเดียวเห็นปะ เป็นเกาะเป็นเกาะเนี่ยยิงยิงยิง
เฮ้ยเนี่ยกูขอลองยิงมาดิจัดดูใช่นะ
ยิง ยิงดิยิงดิยิง
เอ้าทำไมเป็นอย่างนี้วะอย่างคือยังไงวะ
มันเป็นเกาะเป็นเอาไปเอาไปเอาไปไอ้เข้าหัว เออเนี่ย
ไม่ไหนกูลองยิงมึงดิ
กดเอียงกดเอียง
โอ้ละยิงเหรอกดละเอียดก็ยิงเหรอ
แล้ว มันต้องรอให้บาร์ขึ้นเป็นสีม่วงแบบบาร์แรกหมดก่อนนะเห็นปะมันจะมีขึ้นคำว่าโฟกัสปะ
เออแล้วเป็น
เอาให้โฟกัสขึ้นก่อนอะเต็มก่อนอะ
double tap มันมีคำว่า double tap แล้วยิงได้ยัง
ยิงแล้วยิง แล้วมันจะมีบนหัวเอออุ้ยเฮีย
อ๋อ
พี่เหมือนหลอดไฟเลยอะพี่ เหมือนหลอดไฟเลยไอ้เฮียหลอดไฟเดินได้
มันต้องยิงใช่ป่าวะ
อะไรนะ
มันต้องยิงใช่ป่ะถึงจะได้ก่อ
ใช่ฮะพี่ยิงเอ้ยแป๊บนึงเอาใหม่ดิยิงดิยิงดิ แป๊บนึงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะยิงดิ ยิงยิงยิง แป๊บนึง เฮียแล้วกูขโมยได้ปะเอามาดิ
เออลองดิลองดิลองดิ มึงตายแล้วมึงจะขโมยยังไงอะเพื่อนร่วมทีมเหรอ
อ๋อไม่ได้แต่ทำลายได้ทำลายได้
อ๋อเพื่อนร่วมทีมเหรอ เออเพื่อนร่วมทีมทำอะไรได้ใช่ป่ะ
ทำลายได้คือจัดแบบหมายถึงว่าเพื่อนร่วมทีมทำลายได้
เชื่อเดี๋ยวจะ
เชี่ยมันหลอดไฟเลยอะเฮ้ยแป๊บนึงเปิดก่อน
แต่ว่ากูมองไม่เห็นตอนอย่าเพิ่งยิงก่อนนะ
Show me a target.
นี่เราบนหัวบนหัวบนหัวเห็นปะ
เชี่ยเดี๋ยว
มันหลอดไฟวะมันหลอดไฟวะ
เออเดี๋ยว <laughs> จัดมาถึงเวลาเพศของงานมึงพร้อมยัง
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงขอลองตีขอลองตีกันโอเค ใครก่อนใครก่อนเอาพี่ปามาก่อน
มึงก่อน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 
เอา โอเคมันมีอะไรโอ้ยเหี้ยแม่งยาวสัตว์แป๊บนึงนะ
มาเลยมาเลยมาเลย
ขอให้แชทด่วนให้แชทด่วนนี่โหแถบมันตียาวมาก ก็คือสมมุตินะขอลองแบบจัดดินช็อตใช่ปะ จัดดินช็อตอะพี่ได้ถึงแบบมิลลิงอะ
โอ้โหมึงก็หนึ่งหนึ่งคนมีเล่นเลยนะ
No distraction.
ปาปุ๊บ
My ult is ready.
เชี่ยแล้ววัด1-1แล้วก็ตุกเลยอะเอาเฮีย้
เย ชนะเว้ย โง่
เอามาเอามาเอามา มา
No distraction. My ult is ready.
แล้วพี่ได้ยินมั้ยพี่แป๊บนึงพี่ได้ยินมั้ยผมเดินอะ
ได้ยินเนี่ยเดินไปทางซ้าย
เอ๊ะ
แล้วใครมันเหนือก็เหรอกูยังไม่เห็นข้อได้เปรียบของตัวเองเลย
อ่ะกดมาดิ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 ไอ้เหี้ย แล้วอยากรู้ว่าจะเป็นไงวะ
It's you and me.
เชี่ยออกแมปโดบลาย ทำไมมันกระตุกอ่ะ
เออมันกระตุกไว้ข้างในมันเป็นไร
ใช่ป่ะ
เออกูว่าเป็น
ถือคลาสสิกเข้าไปอ่ะ
เอาเดี๋ยวกูลองถือมาเชล
เดี๋ยวจัด
It's you and me.
เนี่ยจัด เนี่ย โอ้โหกระตุกอ่ะ
เออ โคตรแหลกเวลายิงแม่งแหลกเว้ยเชื่อเป็นไรวะ
ให้ลองนี่จะเปิด FPS อ่ะ
No distraction. My ult is ready.
อย่ายิงนะยิงกำแพงยิงกำแพง เอ้าเฮียตายเฉยโดนทีพีเข้าปั๊บ
มันแหลกเฉพาะตอนตายป่าวะ
เออ ไม่เกี่ยวครับอันนี้ เพราะว่าอัปเดตครบแล้วครับอันนี้เป็น beta ครับ beta มันก็เน่าๆหน่อยแล้ว โอเค แล้วสมมุติเราเข้าไปแต่ไม่มีใครยิงกันอะสมมติเราไม่ยิงกันอะ
No distraction. My ult is ready.
1-1 ราวสุดท้ายแบบว่าเป็นราวอะจะเกิดอะไรขึ้นวะ
อ๋อเออแล้วใครจะชนะวะ ต้องเป็นกูดิเอ้ยต้องเป็นมึงดิมึงน่าชนะ
เพราะเราจะเป็นคนกดตีฮะ
เฮ้ยมันนานอุ้ย
พี่ชนะ
เอ้า กูชนะได้ไงอ่ะ มันใช้หลักการสุ่มหรือว่าอะไรวะลองดูใหม่นะ
What do we learn by fighting ourselves?
ลองใหม่ดิ
Thinking out loud.
มันใช้หลักการสุ่มเหรอวะ
พี่ กด
We're close.
พี่มากด
Hit them hard. It's you and me.
เฮ้ยทำไมกูแพ้อะ
ฮะ ทำไมมึงแพ้อย่างเดียวเลยวะ มึงโง่เปล่าวะ
I'm ready.
มันใช้หลักการไหนการคำนวณวะความโง่เหรอ
เขาบอกว่าคนโง่ก็อ่อนให้เขาหน่อยแล้วให้เขาชนะไปหรือเปล่า
<laughs>
นี่ฝ่ายบุกแพ้เว้ย
อ๋อไฟบุกมันจะแพ้เหรอ
ใช่แต่ถ้าสมมติจัด วางบอมอะ แล้วกดเข้าไป1-1อะแล้วเราไม่ฆ่ากันอะพี่แพ้
อ๋ออันนี้กูแอบจุกเลยว่ะเฮียจุก
เออ
แบบ จุกไงวะเฮียในนั้นอะ
30 seconds left.
จุกยากจัด skill ก็ใช้ไม่ได้แล้ว เนี่ยจัด มึงมาเดี๋ยวกูลองยิงมึงนะแล้วมึงลองดูที่พื้นกู
อ่ะ คือไงวะ
It's you and me.
กูจะยิงมึงแล้วมึงจะเกิดก่อนกูเว้ย
ให้ทำอะไรให้ทำอะไร
เดี๋ยวมึงลองดูที่พื้นกูดิพื้นที่กูเกิดอะมึงกลับไปก่อนเห็นปะ
เฮ้ย
มันคืออะไรวะ
อ๋อมันเคยนี่ไงมันเคยนี่ไง
จุดเกิดอะ
เออใช่ใช่คือแบบว่าพี่กดตรงไหนพี่ก็จะกดตรงแบบ
ใช่
ที่เพื่อนจะได้รู้อะ กดถ้ากดพร้อมกันนะถ้ากดพร้อมกันนะ
กดอะไรพร้อมกัน
อันดีอันดีอันดี โอเค
3 2 1
3 2 1
It's you and me. My ult is ready.
ไม่เชื่อเลย
เอ้ยเอ้ยใครได้วะเนี่ยอันตีใครอะเอากูเหรอ
อันนี้ติพี่
อ๋อ ulti นี่แม่งดาบสองคมว่ะเฮียจะได้เปรียบก็ไม่ได้จะเสียเปรียบก็เสียเปรียบ
เออ ไอ้เหี้ยเกลียนนะเว้ยไอ้เหี้ยไอ้ตัว E เนี่ยไอ้เหี้ยโคตรมันอะ
Show me a target.
ยิ้มแลบยิ้มแลบ
แต่มันต้อง aim แบบจริงอะ เออมันต้องแบบ aim แบบรัวๆเฮ้ยแต่มัน random ป่ะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนี่ ใช่ป่ะขอลองนะ
ไม่รู้อ่ะ
Show me a target.
ซ้าย เออมัน random อ่ะพี่ลองยิงดิ ใช่ป่ะ
เออเออใช่
โหยเหี้ยนี่เกลียนนะเว้ย
ไอ้เหี้ยอิมแลบเว้ยก็แม่งมีแม่งแบบได้แรงบันดาลใจมาจากอิมแลบชัวร์มึงเชื่อกูดิ
เออ
เออ
เฮ้ย เอาก่อนดิเอาก่อนใหม่ดิ
อะไรคือเอาก่อนไหม
ยิงแบบว่าให้ขึ้นเกาะดิ มัน โอ้ มันไม่ต้องยิงตัวนะเว้ยเกาะ
อะไรวะ เออมันยิงตัวมันยิงเขาเรียกอะไรมันยิงทุกส่วนของร่างกายทีเดียวใช่ไหม
แบบไม่คือยิงแบบไม่ต้องโดนตัวก็ได้เว้ย
เอาดีเดี๋ยว hitbox ข้างๆกันนะ
อันนี้ดูนะดูนะ
เออว่ะไอ้เหี้ยแม่งใหญ่ได้เกาะ
เออ
ไอ้ยมึงแป๊บนึงนะมึงยิงเกาะกูดิยิงเกาะกูดิ
พี่มีเกาะ
กูยังดูข้างหลังยิงกูให้ได้เกาะดิมึงอ่ะมึงยิงกูดิ
อ๋ออ๋อกลัวอ๋อ
เออยิงกูแล้วเพิ่มเกาะ
Focusing.
ไม่ใช่นะ มันคุมตัวแบบยังไงวะมึงอยู่ใช่นะ อ๋อมันคุมตัวแบบเป็นแก้วเป็นครอบเลยเว้ย
เป็นแก้วเลยอ่ะเออ
เฮ้ยมือมึงเลิกมาเว้ยอ๋อเฮ้ยเกลียดจัด
มันเกาะมันกันทุกอย่างอ่ะพี่ลองเอาดิลองเอาก่อนดิ
ได้ เอาเดินกด skill เฮีย
เนี่ยมันเป็นแบบแก้วเกาะแก้วคอ
แล้วแม่งอยู่นานเลยนะเว้ย
เออเห็นปะ
เล่นแม่งก็เยอะแล้วนะตีดิน้อง
ไอ้เหี้ยเอาใช้เลยจริงเหรอ
3-0 นะ3-0นะ
No distraction. My ult is ready.
นี่เขียนไม่
Wait, pack it up.
ออก
ไม่ใช่แม่งเล่นเหลี่ยมสัตว์
<laughs>
แล้วกูไม่เกิดใหม่วะ
กด auto ดีป่ะ
กูลืมมาดิเอ้ยกดผิด
มาดิเฮีย
No distraction.
เอ้ย
My ult is ready.
เดี๋ยวลองใหม่นะอยากเห็นนะมา 2-0แป๊บนึงมันลองนี่ลองอันตีดิ แล้วมันยิงได้ปะยิงนะ
No distraction. My ult is ready.
อุ้ย
เฮ้ยไอ้จัดมึงมาตาเหรอ
ไอ้เฮีย
มึงมาตาเหรอวะเดี๋ยวลองใหม่ดิ
แป๊บนึงเอายิง
No distraction. My ult is ready.
ไอ้
เว้ยโอ้ซูแหลกโห มาเป็นมา
No distraction. My ult is ready.
อุ้ยไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ย
Just as my playlist ends.
Domain Expansion โกงมาก
กูว่าตัวนี้แม่งดูเพี้ยวกว่าเดนล็อกเยอะ
นี่แป๊บนึง
เฮ้ยจัดมึงใช้ skill C skill C skill C
เออไหนดูดิ
มา
Making cover.
ฮัลโหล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  เฮ้ยไหนไหนขอลองไอ้นี่ดิเปิดตีนะเปิดตีนะ
Focusing.
เอาเอ้ยมา เฮ้ย
เฮีย
ได้ไหมเข้าตัว
ฮะ
ยิงดิ ยิงเลยยิงเลยเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเก็บใหม่ แป๊บนึง
มึงกลับไปดิ มันการติดได้100%เลยเหรอวะ
ดูใหม่เมื่อกี้ไม่รู้ว่าเลือดเต็มปะเอาโอเคนะลองนะ
Show me a target.
แป๊บนึงตัวดีตัวดี กัน
กันร้อยเลยเหรอ
ร้อย
เอาดี
ร้อยไม่โดน damage เหี้ยอะไรเลยอะ
ไอสัตว์ปัญญาอ่อนไหนมึงเอาใหม่ยิงกูใหม่ดิ
สูงสุดฮิตเดียวครับฮิตเดียวไม่ใช่สองฮิตครับ
มาดิยิงเลย
นี่นี่นี่จัดให้ดูจัดให้ดู
Don't get in my way.
สมมติใช่ปะ
แล้วกูออกล่าง
It's you and me.
ไง
เฮีย
A hero.
แล้วกลับไปกูจะเป็นไงวะ ไม่อยู่เรียนตี
แม่กระโดดกูไง
My ultimate is ready.
เฮีย
อะไรมาเลย อะไรมึงจะเป็นโยรุเหรอติโยรุเหรอ
อยู่ไหน อยู่ไหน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 
อะไรเดี๋ยว
นี่นะนี่นะแป๊บนึง
กดเลยกดเลย
กดดิ
It's you and me.
เฮ้ยไอ้เหี้ยไปทั้งตัวจริงตัวปลอมเลยเหรอ
ไปตัว
เฮ้ยไอ้จัดไอ้นี่ตัวปลอมเหรอเอ้ากูนึกกับตัวปลอมไอ้เหี้ย กูนึกกับตัวปลอมพ่อมึง
ยิงยัง
มึงเอาใหม่ดิแจ๊บเปิดตัวปลอมเลยเปิดตัวปลอมเลยนี่
แป๊บนึงอ่ะกดใหม่ดิ
ไม่มึงอ่ะมึงกดมึงต้องกดมาก่อนดิ
ไม่ กูอยากลองติกูอยากลองติกดดิ
It's you and me.
I'll handle this. My ult's ready.
เชี่ยมันนี่ไม่ได้หรอ
เฮ้ยแต่ว่ากูเห็นตัวมึงเลื่อมๆนะเว้ยเป็นอะไรวะ
โอเคอ่ะตัวบอม
ไอ้แจ๊บมึงเปิดตัวปลอมเลยมึงเปิดตัวปลอมเลย
สามสองหนึ่ง
It's you and me.
ไอ้เหี้ยกูดึงกับตัวปลอมเว้ยไอ้เหี้ยเกรียนจัดอ่ะเอ้ยเป็นตัวบล็อกเว้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้กูดึงกับตัวปลอม ถ้ากูแพ้ตัวปลอมขึ้นมาทำไง
ฮาดีดอเฮียอะไรอ่ะเฮ้ยถ้าสมมติมึงไม่ยิงตัวปลอมอ่ะ
เนี่ยตัวบล็อกแบบว่า อ่ะเดี๋ยวกูลองยิงตัวปลอมเออกูลองยิง
ไม่ยิงนี่
ลองไม่ยิงตัวปลอม
It's you and me.
ไม่ต้องยิงเหรอ
เออไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิง ก็ตายอ่ะมึงน่าจะตายอ่ะ
เอาอะไรกูเป็นกลัว
หรือว่าโยรู้ ตัวปลอมกูหมดก่อนอ่ะ ใช่ปะ
เฮ้ย สวยเออว่ะตัวปลอมมาหมดก่อนไหมมาตายก่อน
ไหนอันนี้ดิ
เป็นย้อนแบบเฮ้ยมึงลองอยู่ในติดิเออ
I'll handle this.
มึงอยู่ ไหนอะ
My ult's ready.
It's you and me.
กูหาไม่เจอ
ไม่โดน ไม่โดน นี่ไงโดนแล้วแบบไม่โดนมันไม่โดนมันไม่โดน
It's you and me.
มันไม่โดนหรอวะเตี่ย
It's you and me.
ไม่โดนไม่โดน
It's you and me.
I'm back.
แล้วกูกลับมาแล้วไง เฮ้ย
อะไรเวอร์บัมเฮียวะมามิดดิมามิดดิ
That goes there. I will find you.
เดินเดินเดินข้ามแถบเลยข้ามแถบ
Found you.
อุ้ยวะ
อะไรอ่ะ คืออะไรวะ มึงติดแท็บสองอันเหรอหรือว่าอะไรอะ
อันเดียว
เฮ้ย อันนี้มึงมันไปเองเหรอมึงทำเนี่ย
กูไม่เอาเหี้ยอะไรเลย
ฮะ มึงกดรีหรือว่าอะไรวะ
ไม่กด
อันนี้อัปเดตใหม่เหรอ
เออ
พ่อมึงอะไซเฟอร์เกรียนเกินแล้วกูจะ ไอ้เชี่ย บ้าเปล่า
What the fuck
ถ้าวันนี้กูว่าทะเลาะคนในแรงที่แม่งไม่ยิงแท็บให้กูแล้ว
Careful now.
เราได้กี่รอบอ่ะโอ้โหได้ไม่จำกัดเลย
ไม่แต่ถ้าได้ยิงแถบก็พังอ่ะ
โอ้โหงี้แล้วจะเอาหมาเคลียร์แท็บเพื่ออะไรอ่ะ
ไม่มีหมาเคลียร์แถบแล้วไอ้เหี้ยยิงนี่ยิงนี่
They found my wire.
ก็พัง
เดี๋ยวถ้ายิงไม่พังกูเลิกเล่นนะเกมเนี้ย
โอเคก็นี่ครับ ISO เตรียมตัวเจอ patch หน้านะ
บอกเลยต้องมีคนต่อยกันอะ
ก็กูบอกแค่นี้ใคร interlock แล้วไม่ยิงอ่ะไอ้หน้าหมากูด่าหมด
แม่งยิ่งกว่าเลน่าอีกนะกูจะบอกให้ตัวเนี้ย
เออ